Isuzu สองจุดห้า ออโต้ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ Highlander ตัว Z p e t i v e นะครับ เลขไมล์เพียงแสนห้าวิ่งมาละ ห้าสิบ กิโลนะครับ พี่ๆเพื่อน ราคาขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะ ซื้อสดไม่มีแวตนะ มารับไปใช้กันได้ สนใจคันนี้ตามมาในช่องได้เลยนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับหนึ่งในช่อง YouTube นะครับ ก่อนเข้าคลิปฝากพี่ๆเพื่อนๆกดติดตามกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆ ให้พี่ๆเพื่อนๆดูในการขายรถด้วยนะครับ วันนี้ผมแนะนำเสนอนะครับ Isuzu D-Max สองจุดห้า นะครับ Z p e t i v e นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ Highlander สี่ ประตูเกียร์ออโต้เลขไมล์เพียงแสนห้านะ กับราคาขาย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ออปชั่นจัดเต็มๆนะ กระจังหน้าลมเงานะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ ไฟตัดหมอก มีมาให้ครบๆล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะ ตัวนี้เป็นตัว Z p e t i v e เป็นตัวกึ่งๆ ตัวท็อปเลยนะครับ รถสวยนะ ไม่มีชนเลยนะ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ กับเลขไมล์เพียงแสนห้านะ วิ่งวันละประมาณ ห้าสิบ กิโลนะ ผมหาดูแล้ว รถปี สองพันสิบสาม นะครับ มีหน้าจอมีกล้องถอยนะ เป็นตัว Highlander รถสวยๆเลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกอไม้ย้อมแมวสวมซากนะครับ เรามีใบ warranty รับประกันออกให้ กับรถสวยๆ ไมล์น้อยๆ แบบนี้นะ รถปี สองพันสิบสาม เลขไมล์เพียงแสนห้านะ วิ่งวันละ ห้าสิบ กิโล รถสวยมากนะ คัสซีเดิมๆนะ ไม่มีผุเลยนะครับ คือรถมันรถใช้น้อย ไมล์น้อย บำรุงรักษาดี รถมันก็จะสวยงามแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมพาชมโดยรอบๆคันนะพี่เพื่อนๆ ให้ดูความสวยงามของรถนะ ว่าน่าใช้ขนาดไหน แต่เป็นรถเดิมนะ รถเดิม เดิมๆเลยคันนี้ ใครสนใจเอาไปใช้เกียร์ออโต้เครื่อง สองพันห้าร้อย ไม่กินน้ำมันนะคันนี้ มารับไปใช้ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูโดยรอบๆคันครับ เดี๋ยวมาดูความสวยงามของตัวรถนะครับ ฝากระโปรงหน้าเนี่ยยังมีตัวสติกเกอร์อยู่นะ ฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะครับ พี่ๆเพื่อนๆน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเขยื้อนนะ สวยๆเลย ซอกเดิมมุมเดิมเม็ดอาร์คเดิมเหลี่ยมสันคมตัวลบเนี่ย นี่ เพจเดิมๆเลยนะครับ นี่ วงกรเนี่ย คิว ซี ยังมีสีติดอยู่เลยนะ กับเลขไมล์เพียงแสนห้านะ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะ ตัวนี้ใครก็ตามหา สองพันห้าร้อย เกียร์ออโต้ หายากนะครับ หายากเลยรถเกียร์ออโต้ ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลย ดอกยางหนาๆ เป็นยาง Bridgestone นะครับ ตัวนี้ แผงข้างเนี่ยกระจกปรับพับไฟฟ้า แผงข้างสวยๆแบบนี้เลยนะ นี่ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ด้วยนะครับ เป็นรุ่น Z p e t i v e นะ เป็นตัวท็อปเลยนะ หน้าจอกล้องถอย แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ นะ ภายในใหม่ๆ สวยๆ แบบนี้เลย ใครมองหานะ รถคันนี้ผมบอกได้เลยคุ้มค่ามากๆ กับราคาขาย สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ซื้อสดไม่มีแวตราคานี้นะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนเอาไปโอนได้เลยกับรถสวยๆ ไมล์น้อยๆ วิ่งวันละประมาณ ห้าสิบ กิโลฝ้าใหม่ๆเลยนะพี่ๆเพื่อนๆนะ เบาะหลงเบาะหลังเนี่ย ผมบอกได้เลยภายนงภายในเนี่ยใหม่ ใหม่มากนะ ล้อหลังเนี่ยไม่มีริ้วไม่มีรอยคัสทรงคัสซีเดิมๆหมด นะ ไฟท้ายหลังเนี่ยสวยกริบเลยเป็น ดี ดี ไอ วี จี เอส มีจอมีกล้องถอยนะ เป็นตัว Z นะพี่ๆเพื่อน ดู เดี๋ยวเราจัดให้หมดทุกระบบเลยนะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ตัว <coughs> ล้อแม็กขอบ สิบแปด ด้านหลัง ทรงคัสซีเนี่ยสวยๆเดิมๆเลยให้พี่ๆเพื่อนดูหน่อยนี่ดูคัสซีดิ แคสซีสวยนะ ล้างแล้วดำเมี่ยมเลยนะครับ ภายในผมบอกได้เลยว่าสวย สวยเลยกับรถไม้แสนห้ามันก็ต้องสภาพนี้แหละครับ สภาพนี้เลยตรงเบาะเนี่ย ภายในนี่ดูลาย ลายหัวเกียร์ลายพวงมาลัยนะ กับเลขไมล์แสนห้าวิ่งวันละประมาณ ห้าสิบ กิโลรถปี สองพันสิบสาม เป็นตัว สองจุดห้า วี จี เอส เป็นตัว Z p e t i v เกียร์ออโต้ นะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ เป็นแบบ multifunction ด้วยนะครับ หน้าจอกล้องถอยมีมาให้ครบถ้วนเลยนะ ผมเบาตัวลมหน่อย แอร์เย็นเจี๊ยบเลยพี่เพื่อนสตาร์ทปุ๊บก็เย็นอ่ะ เข้าเกียร์ถอยให้ดู นี่ เกียร์ถอยชัดแจ๋วนะ คอนโซลคอนโซลใหม่อยู่นะครับ ภายในใหม่มาก กับเลขไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นกิโลนะพี่เพื่อน เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้ที่วางแก้ว ด้านหลังกว้างขวางมากนะ มีกันสาดมาให้ด้วยนะคันนี้ กระจกมองข้างเป็นไฟฟ้านะ เป็นปรับและพับไฟฟ้ากระจกมองข้างไฟฟ้าทั้งสี่บานนะ ตัวกระจกเนี่ยพับได้ด้วยนะพี่เพื่อนนี่ พับได้นะ พับได้เปิดพับได้นะ เป็นรุ่นท็อปอะ ปี สองพันสิบสาม แต่เป็นรุ่นท็อป นะ ใครมองหาอยู่คันนี้บอกได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะ เดี๋ยวผมมา สรุปให้ฟังกันนะครับ สรุปรุ่นสีปีไม้ฟังกันนะครับ เป็นรถสีบรอนซ์นะ ในลงในเล่มว่าสีเทานะ เป็น Isuzu D-Max Highlander สองจุดห้า Auto นะครับ เป็นตัว Z p e t i v นะ วี จี เอส นะ ล้อแม็กขอบ สิบแปด เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ ราคาขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะ ราคาเดียวรับไปได้เลยเล่มชุดทะเบียนพร้อมโอนนะ ภาษีไม่มีขาดต่อนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเครื่องแน่นๆ ดีๆ สวยๆ น็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะครับ สนใจคันนี้ โทรหรือว่าไลน์หาผมได้นะที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง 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 เก้า เก้า สาม สอง เป็นเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นะครับ รถราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะ ยังไงฝากพี่เพื่อนๆกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ